สวัสดีจ้าสวัสดีจากประเทศนอร์เวย์จ้า คลิปต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บเห็ดกันอีกค่ะ
ไปค่ะ ย่างหาเห็ด ป้าเห็ดค่ะป้าเห็ด มาหาเห็ดดรักคันทะเลสค่ะแต่ว่าเป็นเห็ดมันปูค่ะอันนี้เห็ด เห็ดผึ่งขาลายค่ะ บ่เอาค่ะเห็ดผึ่ง ดอกบ่สวยบ่เอาค่ะ เอาไว้เป็นปุ๋ยในป่า อุ๊ย เจอแล้วจ้ะ น้องออฟพี่เจอแล้วดักคันทะเลนออฟ นี่นี่นี่ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ ดักคันทะเลนค่ะขึ้น เห็ดมันปูสีดำค่ะ มันมีสายพันธุ์เดียวกับกับเห็ดมันปูสีเหลืองค่ะเนี่ย นี่เขาเอิ้น ดักคันทะเลนค่ะของนอร์เวย์ ขอเก็บก่อนนะค่ะ ค่ะเก็บค่ะเก็บนี่แหละค่ะ เนี่ย เนี่ยเนี่ย กำลังออกค่ะนี่ ดอกน้อยๆจังซี่ค่ะมันออก ออก นี่ค่ะ มันกำลังเพิ่งจะออกค่ะดอกน้อยๆอยู่ ดอกเล็กๆอยู่นะคะยังไม่ใหญ่ค่ะ มันออก ไปค่ะย่างหาต่อ เห็ดเห็ด มันหัวจะออกเพิ่งออกดอกน้อยๆค่ะ เห็ดเข็มค่ะเห็ดเข็ม เห็ดเข็มค่ะ เห็ดเข็มขาวๆนะเห็ดเข็มค่ะ นี่ค่ะ เห็ดเข็มข้างล่างจะเป็นยังเสียค่ะเห็ดเข็ม เก็บก่อนเด้อค่ะ หายเทิง เห็ดเข็ม เห็ดเข็ม เห็ดเข็มเห็ดเข็ม เห็ดเข็มค่ะเห็ดเข็ม แล้วกันทะเลนค่ะ นี่แหละค่ะเห็ดนี่ก็กินได้อยู่ เห็ดกินได้อยู่ค่ะ อร่อยค่ะสี สีอันนี้ไม่สวยแต่ก็อร่อยอยู่เด้อค่ะเด้อเห็ดนะ ย่างหาก่อนค่ะ นี่แหละค่ะปลาเห็ดค่ะ ปลาเห็ด เห็ด อันนี้หัวพึ่งจะออกค่ะนี่ ดักคันทะเลนค่ะ ขอเก็บเห็ดก่อนนะคะเด้อ นี่ ดอกดำๆมองไม่เห็น มองดีๆค่ะ มองไม่ดีก็ไม่เห็นนะคะมันดอกดำ นี่แหละค่ะ เป็นมูอยู่ค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ขาเป็นยังสิแล้วค่ะนี่ เห็ด มันปูสีดำค่ะ เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ค่ะ นี่แหละค่ะ เอามีดปาดขาเอาค่ะเนี่ย เอามีดปาดเอา ดอกมันน้อย เห็ดนี่ดอกดอกสิบ่แย่ปานใดดอกค่ะเห็ดนี่ สิดอกดอกดอกน้อยๆคือแล้วค่ะเห็ด นี่ละค่ะ มีดปาดเอา เก็บต่อค่ะเก็บต่อคอยเก็บ เห็ดก่อนนะคะเด้อ เก็บเห็ดก่อนเด้อค่ะเนาะเนี่ย เก็บเห็ดก่อนนะคะ ย่างต่อค่ะ เดินหาเห็ด ตาร้ายแล้วค่ะ มันสีดำ กลมๆง่ายๆในป่าแล้วค่ะ เดินไปเรื่อยๆมีอีกบ่ค่ะ เดิน สำรวจเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ ป่าเห็ดค่ะป่าเห็ด หาย่างมึงค่ะ ก้มมึง ต้องก้มเบิ่งดีๆค่ะนะ เพราะเห็ดอันนี้มันสีดำ ตาลายเบิดแล้วข่อย ตาคอ ตาข่อยลายแล้ว ขึ้นไป จักหน่อย ขึ้นไปอีกก่อนค่ะนี่เลยข้างบน ข้างบนโอ้ยเห็ด อุ้ย เห็ดหยังบุค่ะนี่ เป็น เห็ดอะไรไม่รู้ โอ้ยดอก บ่รู้ ดอกเถาแล้ว วันนี้บ่รู้จักเห็ดหยังค่ะข่อยบ่รู้จักจักกินได้บ่ได้ เก็บ เฉพาะเห็ดที่เคยเก็บกินค่ะ เก็บ บ่กล้าเก็บเห็ดมั่วค่ะ ย่าน อันไหนเคยเก็บกินค่อยกินค่อยเก็บเอาค่ะอันไหนบ่เคยเก็บกินก็ บ่เก็บค่ะ เพราะว่าต้องเอาให้ชัวร์ๆค่ะเก็บเห็ด ทั้งทั้งนี่ บางเที เห็ดกินได้ ทั้งเมืองไทยเห็ดทั้งนี้ ทั้งนอร์เวย์กินบ่ได้ค่ะ เห็ดคือกันอยู่ค่ะหากกินบ่ได้ค่ะ หลายเทิงค่ะ ไม่เจ็บออกค่ะ โอ้เห็ดเค็มค่ะ อันนี้เห็ดเค็ม เห็ดเค็มเห็ดเค็ม เห็ดเค็มค่ะเห็ดเค็ม นี่แหละค่ะเห็ดเค็มค่ะขาวๆดอกมันสิเป็น นี่แหละค่ะ ขึ้น เค็มค่ะข้างล่างมันนะ ตาลาย โอ้โอ้โอ้ นี่หมูใหญ่แล้วค่ะ อันนี้หมูใหญ่อยู่ค่ะ นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ เก็บ เห็ดค่ะเห็ด ตรงเมืองค่ะค่ะมันสีดำ เมืองบักคัก ย่างพันเสยเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ดูดีๆดูไม่ดีมองไม่เห็นนะคะมันสีดำ เห็ดตัวนี้ นี่แหละค่ะเป็นมูแล้วค่ะ พออันเป็นมูแล้ว เบิ่งดีๆค่ะ ดูไม่ดีไม่เห็นนะคะเนี่ยเห็ดเนี่ย นี่ค่ะ เอวเคล็ด ตาตาพี่ลายก้มก้มมือเงยตาพี่ลายออก ไปละ
สนุกใช่ไหม
เก็บเห็ดสนุกค่ะ ตอนล้างอ่ะ
งานเข้าเลยใช่ไหม
เยอะเลย แยกประเภทเห็ดด้วย แล้วก็มาล้าง แล้วก็ต้มเห็ดอีก
มาล้าง ต้มเสร็จแล้วค่ะได้แค่นี้แล้วค่ะ สองตะกร้า ต้มเสร็จแล้วต้มไว้ค่ะแช่แข็งไว้ ไว้ผัด
เหลือแค่เนี้ย
อาหารอืม อาหารค่ะ อาหารเสบียง
โอเค
เสบียงเสบียงค่ะ
อืม
โอ้ยฝนตกข้างนอกทั้งฝนทั้งลม
อืม อืม
ดีนะมาถึงกลับมาถึงบ้านก่อน
อืมใช่ค่ะเนาะ
อืมฝนลม
โอ้ฝนตก
ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ